รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ModernMom
สวัสดีค่ะ พบกับซินดี้และรายการ ModernMom เพื่อสมดุลชีวิตของคุณแม่ยุคใหม่เป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ยกเว้นวันเสาร์สุดท้ายของเดือนค่ะ คุณผู้ชมคะคำถามคาใจเกี่ยวกับการสอนภาษาที่สองให้กับลูกน้อย ก็คือควรจะเริ่มเมื่อไหร่ดี บางข้อมูลก็บอกว่าเริ่มได้เลยตั้งแต่แรกเกิด อีกบางข้อมูลก็บอกว่าควรที่จะรอให้ลูกน้อยเจ็ดขวบแล้วนะคะ เพื่อที่จะให้ภาษาแม่แข็งแรง แต่ไม่ว่าจะช่วงไหนนะคะ คิดว่าความพร้อมของลูกน้อยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วนะคะ ถ้าบ้านไหนพร้อมที่จะสอนภาษาที่สองให้กับลูกน้อยวัย Gen Alpha ฟังทางนี้ วันนี้ซินดี้มีทิปสามข้อมาฝากค่ะ ข้อหนึ่งต้องเปลี่ยนทัศนคติของตัวเอง บางคนบอกว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยสอนไม่ได้ เป็นความเชื่อที่ผิดนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถเรียนรู้ไปพร้อมกับลูกน้อยได้ค่ะ สอง ความเชื่อผิดๆบางคนบอกว่าการพูดไทยคำอังกฤษคำเป็นเรื่องที่ผิด จริงๆ แล้วความเชื่อแบบนี้เป็นการตีกรอบเรื่องการเรียนภาษานะคะ ไม่ผิดเลยนะคะที่จะแทรกศัพท์ภาษาอังกฤษลงในประโยคภาษาไทยบ้าง และก็ข้อที่สามค่ะ ควรใช้สื่อจากเจ้าของภาษา วิธีนี้จะช่วยแก้ปัญหาการพูดผิด แล้วก็ลดความกังวลใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้บ้าง แต่ก็ไม่ควรเร่งรีบจนเกินไปนะคะ ควรที่จะปรับให้สนุกและเป็นธรรมชาติดีที่สุดค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามสาระบันเทิงแบบนี้เพิ่มเติมได้ที่นิตยสาร ModernMom นะคะ ส่วนเนื้อหาดีๆที่ทางรายการจัดเตรียมไว้ให้ในวันนี้จะมีอะไรบ้าง เราไปชมไฮไลท์กันเลยค่ะ
ModernMom ไฮไลท์ สนับสนุนโดย ผ้าอ้อมเด็กกูล
ไรน่าไทออลมีตัวยาคาโบซิสเทอีนยาละลายเสมหะบรรเทาอาการไอกินง่ายและไม่มีแอลกอฮอล์อ่านฉลากก่อนใช้ยา
ก็จะใส่รวมกับ หมูบด ตรงนี้
ในช่วงฤดูฝนแบบนี้มีหลายโรคฮิตเลยที่ลูกๆเราเนี่ยไปติดจากเพื่อนที่โรงเรียน
พ่อครับ
ครับ
เมื่อตะกี้คุยกับใครอ่ะ
โอ้คุยกับคุณผู้ชมทางบ้านไงครับ
โอ้นี่ก็อาการหนัก
ช่วงวันรักวันนี้เรายังอยู่กันที่ ดรีมเวิลด์ เช่นเคยค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่บริเวณ Animal Farm ที่รวบรวมสัตว์ที่เป็นมิตรกับเด็กๆไว้มากมาย ทั้งนก ม้าแคระ แกะ และแพะค่ะ ช่วงเมนูหน้าหม่ำ สนับสนุนโดยน้ำมันรำข้าวไลซ์ลี่
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเมนูหน้าหม่ำค่ะ วันนี้ซินดี้กับเลล่ามาพร้อมกับเมนูที่เอาใจวัยซนที่เริ่มเบื่อข้าวนะคะ แต่ถึงแม้ว่าจะไม่มีข้าว แต่ก็ยังมีครบในเรื่องของทั้งคาร์โบไฮเดรต โปรตีน วิตามิน แล้วก็ไขมันด้วยค่ะ เมนูนี้มีชื่อว่า
Mini Bun ค่ะ
Mini Bun นะคะ เอาละค่ะ ก็สามารถที่จะทำเป็นอาหารเช้าก็ได้ อาหารทานเล่นก็ดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง โอเค เรามาเริ่มทำ mini bun กันเลยดีกว่านะคะ ขั้นตอนแรกก็ต้องทำ meatball ค่ะ เดี๋ยวมามิจะเริ่มผัดหัวหอมใหญ่นะคะ ระหว่างที่มามิผัดหัวหอมใหญ่ เลล่าก็ตอกไข่ในนี้ แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ เอาละค่ะ หัวหอมใหญ่ก็สุกได้ที่แล้วนะคะ ก็จะใส่รวมกับหมูบดตรงนี้นี่แหละค่ะ ยังมีอีกขั้นตอนหนึ่งก่อนที่เราจะเริ่มปั้น meatball ก็คือเราจะต้องปรุงรส
เกลือ
เกลือ โอเค เลล่าใส่ลงไปสักสองหยิบมือ pinch pinch โอเคขั้นตอนต่อไปก็คือการทอด meatball นั่นเองค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนและเทน้ำมันรำข้าวลงไปค่ะ เวลาทอดอาหารให้กับเด็กๆ ซินดี้เลือกใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ เพราะว่าในน้ำมันรำข้าวมีสารไฟโตสเตอรอลที่ช่วยลดการดูดซึมของคอเลสเตอรอลและก็ลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีด้วยนะคะ แค่แป๊บเดียวก็หอมน่าทานจังเลยนะคะ อีกหนึ่งข้อดีของน้ำมันรำข้าวก็คือไม่มีกลิ่นและก็รสชาติเป็นกลาง เพราะฉะนั้นช่วยชูกลิ่นและรสชาติของอาหารหนูน้อยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะเลล่าเสร็จแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมีชีสหั่นเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็วางบนขนมปังงั้นหม่ามีจะทำแบบนี้ดีกว่าสำหรับวันนี้ค่ะ เราก็ต้องขอขอบคุณ Electrolux Home Inspiration ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ที่เอื้อเฟื้อสถานที่และอุปกรณ์ในการทำอาหารด้วยนะคะสำหรับช่วงเมนูหน้าหม่ำวันนี้ซินดี้กับเลล่าไปก่อนนะคะ บ๊ายบายคุณผู้ชมคะ เด็กน้อยวัยเบบีที่เริ่มตั้งไข่ก็ชอบคลานไปมา แล้วก็หัดเดินในการเกาะคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งแต่ละคนก็จะช้าหรือเร็วแตกต่างกันขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะ วันนี้ช่วงสารพันเจ้าตัวน้อยคุณหมอพงศักดิ์น้อยพยัคฆ์จะมาแนะนำกิจกรรมเสริมกล้ามเนื้อให้วัยคลานจะสนุกแค่ไหนเราไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงสารพันเจ้าตัวน้อย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เดอร์มาพร เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเด็กบางคนเริ่มคลานได้เร็วจนแทบจับไม่ทัน ในขณะที่บางคนยังไม่เริ่มคลาน นั่นก็เป็นเพราะว่าเด็กแต่ละคนมีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่แตกต่างกันค่ะ และวันนี้ช่วงสารพันเจ้าตัวน้อย มีกิจกรรมสนุกๆเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อของเด็กวัยคลานมาฝากกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคุณแม่เมย์ครับ
คือวันนี้มีเรื่องจะมาปรึกษาคุณหมออะค่ะ
ครับ
เพราะว่าเป็นกังวลลูกสิบเดือนแล้วอะค่ะ แต่ว่ายังไม่คลานเหมือนเด็กคนอื่นๆเลยอะค่ะ
อ๋อจริงๆอย่าเพิ่งกังวลไปเลยนะครับเด็กแต่ละคนเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีทิศทางของการพัฒนาการเนี่ยไปไปในทิศทางเดียวกันแต่บางคนอาจจะเร็วช้าแตกต่างกันปัจจุบันนี้เด็กๆก็ไม่ค่อยคลานแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราให้เด็กเนี่ยนอนหงายเป็นส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้นอนคว่ำละเพราะการที่เด็กจะคืบคลานได้ดีหรือไม่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อของเขาด้วยเวลาเด็กนอนหงายกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับการคลานทางด้านหน้าก็อาจจะแข็งแรงน้อยกว่าเด็กที่นอนคว่ำในสมัยก่อนครับ
แล้วทำยังไงที่จะพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กแบบที่คุณหมอพูดเมื่อกี้ค่ะ มีกิจกรรมอะไรแนะนำไหมอะ
ครับจริงๆต้องบอกไม่ยากเลยนะครับอย่างถ้าหากว่าเป็นใบของน้องวูฟเนี่ยลองดูสักสามกิจกรรมนะครับที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวของเด็กๆอย่างเรื่องของการคลานข้ามภูเขานะครับอะไรเอ่ยอยู่ในกล่องแล้วก็ในเรื่องของการเล่นซ่อนหานี่แหละครับสามารถจะช่วยกันได้ครับ
เล่นยังไงคะ
ง่ายมากเลยครับอย่างเช่นการคลานเนี่ยคุณแม่ก็หาหมอนใบใหญ่ๆมาสัก สามสี่ ใบนะครับเสร็จแล้วก็วางไว้กั้นลูกไว้ฝึกให้ลูกคลานมาหาคุณแม่ทีละใบทีละใบเวลาที่ลูกคลานได้เราก็ให้กำลังใจลูกเชียร์ลูกสักนิดหนึ่งก็จะช่วยได้มากนะครับส่วนอีกเรื่องนึงคือเรื่องของการเล่นอะไรเอ่ยอยู่ในกล่องก็ไม่ยากเลยหากล่องมาสักใบหนึ่งแล้วก็หาวัตถุต่างๆที่มีรูปทรงแตกต่างกันผิวสัมผัสที่แตกต่างกันนุ่มบ้างแข็งบ้างลูกบอลผ้าบ้างลูกบอลพลาสติกบ้างให้ลูกฝึกที่จะจับแล้วก็สัมผัสแล้วก็เรียนรู้ความแตกต่างของข้าวของต่างๆในกล่อง ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของสังเกตสังกาในเรื่องของพัฒนาการด้านสติปัญญาเกี่ยวกับเรื่องของการที่เด็กเรียนรู้ว่าข้าวของที่เขามองเห็นเนี่ยเวลาที่มันหายไปจากสายตาเนี่ยจริงๆมันไม่ได้หายไปไหนนะมันต้องอยู่ที่ตรงไหนสักที่หนึ่งครับผม
ก็เป็นกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาพัฒนาการหลายๆอย่างเลยนะคะคุณหมอ
ใช่ครับ
ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ ที่วันนี้
ยินดีครับ
ให้ข้อมูลก็คุณแม่ก็กังวลน้อยลงเกี่ยวกับพัฒนาการของลูกขอบคุณมากค่ะ
ครับ ยินดีครับครับสวัสดีครับ
หลังจากทำกิจกรรมสนุกๆกันแล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องดูแลเรื่องความสะอาดแล้วล่ะค่ะ อย่าลืมทำความสะอาดร่างกายให้กับลูกน้อยด้วยสบู่เหลวเดอร์มาพร Organic Sunflower Oil สบู่เหลวอ่อนโยนต่อผิวอันบอบบางที่บริสุทธิ์ปลอดภัย และอ่อนโยนไม่ระคายเคืองผิวลูกน้อยด้วยนะคะ
ช่วงคุณแม่เกรด เอ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลผ้าสมาร์ท
สวัสดีค่ะ พบกับปีปี้ทากาสึกับช่วงใหม่แกะกล่องคุณแม่เกรด เอ ที่จะมาแนะนำเคล็ดไม่ลับในการดูแลลูกและครอบครัวในแบบฉบับ Smart Mom มาฝากค่ะ ในช่วงฤดูฝนแบบนี้มีหลายโรคฮิตเลยที่ลูกๆเราเนี่ยไปติดจากเพื่อนที่โรงเรียน ดังนั้นเราต้องเฝ้าระวังดูแลอาการอย่างต่อเนื่องว่ามีสภาวะเสี่ยงหรือเปล่าค่ะโรคหวัดเป็นโรคที่พบได้บ่อยและเยอะที่สุดในฤดูฝนค่ะ แต่ก็มีความเป็นไปได้นะคะที่จะเป็นกันได้ในทุกฤดู เพราะว่าสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อย ส่วนการป้องกันจะมีอะไรบ้างนั้น ไปฟังคำแนะนำดีๆจากคุณหมอกันค่ะ
คุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะหายาสามัญประจำบ้านติดบ้านไว้ได้นะครับ นอกจากนั้นแล้วก็สามารถที่จะดูแลป้องกันไม่ให้ลูกเจ็บป่วยเป็นไข้หวัดได้ง่ายๆโดยวิธีง่ายๆแบบนี้ครับหลีกเลี่ยงอย่าให้ลูกตากฝนครับ เพราะว่าการตากฝนนั้นจะทำให้อุณหภูมิกายต่ำลง มีโอกาสที่จะเกิดการติดเชื้อไข้หวัดได้ง่าย ใครไม่สบาย ใครเจ็บป่วยเป็นไข้หวัดก็อย่าไปใกล้ชิดกับเขา เวลาที่ลูกไม่สบายก็ให้ลูกใส่หน้ากากอนามัยไว้นะครับ เวลาจะกินอาหารล้างไม้ล้างมือให้สะอาดก่อนหยิบอาหารหรือว่าขนมเข้าไปในปากออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ และที่สำคัญรับประทานอาหารให้ครบถ้วนทั้งห้าหมู่ โดยเฉพาะอาหารที่เป็นประเภทของผักและผลไม้ ซึ่งจะมีวิตามินซีอยู่ในปริมาณที่สูง โดยเฉพาะผลไม้ของไทยๆเรา อย่างเช่นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะครับ อย่างฝรั่งส้มหรือว่ามะละกอ ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยป้องกันในเรื่องของโรคหวัดให้กับเด็กๆได้ครับ
นอกจากคำแนะนำของคุณหมอแล้ว เสื้อผ้าลูกที่สะอาดไม่อับชื้นก็เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กันค่ะ คุณแม่ Smart Mom อย่าลืมซักเสื้อผ้าลูกน้อยด้วยสมาร์ทซักผ้าสูตร anti bacteria รวมถึงดูแลความหอมไม่อับชื้นด้วยสมาร์ทปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษเพื่อให้ลูกน้อยมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ นอกจากคุณภาพแล้ว คุณแม่ Smart Mom ต้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่คุ้มค่าคุ้มราคาด้วยนะคะ
ช่วงพ่อแม่มือหนึ่ง
คุณผู้ชมคะสาเหตุของการร้องไห้ของลูกน้อยวัยเบบีก็จะมีหลายสาเหตุด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการไม่สบายเนื้อสบายตัวหรือว่าหิวนมจริงๆแล้วยังมีอีกหนึ่งอาการนะคะที่ทำให้ลูกน้อยร้องไห้จนบางครั้งนอนไม่หลับทั้งคืนเลยนะคะนั่นก็คืออาการฟันขึ้นนั่นเองค่ะซึ่งแขกรับเชิญของเราวันนี้เขามีลูกน้อยวัยเจ็ดเดือนนะคะก็เป็นช่วงที่ฟันน้ำนมกำลังขึ้นพอดีแล้วก็ทำให้ลูกน้อยนั้นเจ็บปวดมากๆเลยแต่เราไปคุยกับคุณยุ้ยเลยนะคะว่ามีวิธีรับมือยังไงบ้างสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณซินดี้
ตอนนี้น้องจันใช่ไหมคะน้องจันน้องจันเจ้าเจ็ดเดือนแล้วใช่ไหมคะฟันน้ำนมกำลังขึ้นพอดีใช่ไหมคะอืม
น้องจันเจ้าค่ะ เจ็ดเดือนค่ะ ใช่ค่ะก็คือกำลังขึ้นซี่แรกเลยค่ะ แล้วก็น้องก็จะมีเหงือกบวมนิดหน่อย
เจ็ดเดือนนี้ก็เป็นเอ่อแค่ฟันข้างหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะฟันข้างล่าง พยายามหาข้อมูลเรื่องนี้มาเหมือนกันนะนะคะ
อืม
ก็เห็นบอกว่าฟันเนี่ยจะขึ้นประมาณ สองถึงสาม ขวบที่จะขึ้นครบอะค่ะ ช่วงฟันขึ้นนี่นอนไม่ได้เลยจริงๆร้องไห้โยเยตลอดเลย
ค่ะ โอ้แล้วมีวิธีรับมือยังไงบ้างอะคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหายางกัดอะค่ะ ยางกัดให้เขากัดเล่น แต่ว่าเขาก็ไม่ได้กัดนะคะ
อืม
ก็คือโยนทิ้ง
ค่ะ
แล้วก็ไปอมนิ้วมือตัวเองแทน
อืม
เราก็เลยต้องทำความสะอาดมือเขาบ่อยๆ ถ้าเกิดมือเขาไม่สะอาดเราก็จะเจ็บป่วยได้ง่ายๆอะค่ะ
ค่ะ ตอนนี้คุณยุ้ยให้นมให้นมด้วยใช่ไหมคะโอ้โหเขาก็จะยิ่งแบบ
ให้นมแม่ใช่ค่ะ แล้วเขาก็จะมีกัดเต้านมด้วย
จะกัด
ซึ่งมันเจ็บมากๆ
มันเจ็บสำหรับคุณแม่แน่นอน
จริงๆใช่ค่ะ
<laughs> เป็นอีกหนึ่งสาเหตุหลักเลยที่ทำให้คุณแม่หลายคนคือหยุดให้นมเลย ถ้าเกิดโดนลูกงับแล้วเขาก็จะกลัว
อืม
ต้องหาวิธีให้ลูกได้ได้แบบหมั่นเคี้ยวกับอื่นๆที่ไม่ใช่
ใช่ค่ะก็จะมีเตรียมอาหารพวก finger food อะค่ะเป็นผลไม้แช่เย็น
อืม
อาจจะเป็นพวกแอปเปิลหรือไม่ก็เป็นแครอทให้เขาถือทานเล่น
ค่ะ
จะช่วยได้เยอะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดอะไรที่เย็นๆเนี่ยเขาจะชาๆ แล้วก็
อืม
เจ็บน้อยลง
ค่ะ
ค่ะ ช่วยได้เยอะทีเดียว
อาจจะต้องดูในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนิดนึงบางทีถ้าเกิดมันแข็งเกินไปเขาอาจจะกัดแล้วเป็นชิ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จะเอาไปนึ่งก่อนนึ่งก่อน
มันจะมีเป็นแบบเป็นตะข่ายที่เอาเอ่อเอ่อผลไม้ใส่ลงไปแล้วก็ดูดดูดได้ก็ช่วยได้
อ่า ใส่ให้ ได้ค่ะ
แล้วเรื่องของอาหารเสริมตามพัฒนาการตอนนี้ก็เริ่มที่จะเริ่มอาหารเสริมแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้เป็นใช่ค่ะก็บดให้ละเอียดขึ้นแล้วก็เหลวมากขึ้น บางทีก็มีเติมนมแม่ลงไปด้วย ได้ผลดีค่ะ
ค่ะ อืมดีมากๆเลยจะจะอาจจะต้องเตรียมใจไว้ด้วยนะคะในช่วงที่ลูกน้อยฟันกำลังขึ้นเขาก็อาจจะเบื่ออาหารไปเป็นระยะระยะ
ใช่ค่ะพอขึ้นพ้นมาแล้วก็ทานได้
ค่ะตรงนี้ ใช่ ตอนนี้เขากำลังเจ็บ เขาบางทีเขา
ใช่ค่ะจะโยเยมาก
เขาจะไม่สามารถสื่อสารได้ว่าอะไรยังไงเดี๋ยวรู้อย่างเดียวว่าเขาไม่สบายตัวก็
ใช่ค่ะ
กอดเยอะๆแบบว่าให้กินนมเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยทำให้เขารู้สึกดีขึ้น
กอดบ่อยๆใช่ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณยุ้ยมากเลยนะคะ วันนี้มาให้เคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการปลอบลูกในช่วงที่ฟันน้ำนมขึ้นค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับช่วงหน้าละครสั้นบ้านสุขใจวันนี้ขอนำเสนอตอนสอนลูกให้รู้จักออมค่ะ สนุกแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
ละครสั้นบ้านสุขใจ
ข้าวห่อคะนี่มาหันมาคุยกับคุณแม่ดีๆก่อนค่ะ ต่อไปเนี่ยเวลาหนูอยากได้ของเล่นหรืออยากได้ขนมเนี่ยหนูไม่ต้องลงไปดิ้นดิ้นกับพื้นโอเคไหมคะนะคุยกับคุณแม่ดีๆแล้วคุณแม่จะหยิบให้โอเคนะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับต้องขอบอกเลยครับว่าสถานการณ์เนี่ยเข้าขั้นตึงเครียดกันเลยนะครับถ้าเป็นคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมจะทำยังไงครับ เดี๋ยวดูผมนะครับ
พ่อครับ
ครับ
เมื่อกี้คุยกับใครอะ
อ๋อคุยกับคุณผู้ชมทางบ้านไงครับ
โอ้นี่ก็อาการหนัก
ก็เมื่อกี้เห็นบรรยากาศมันแบบมาคุมากเลย
พ่อนี่ก็พูดเซเวอร์เลยมาคงมาคุอะไรแม่กับข้าวหอก็แค่ทำข้อตกลงกันนิดหน่อยนะคะใช่ไหม
พ่อมีวิธีที่จะช่วยลดอาการอยากได้ของเล่นแล้วร้องไห้งอแงของข้าวห่อได้แน่นอนเลย
เกมอะไรทำยังไงอะคะพ่อฮะ
<laughs> อยากรู้ได้ใช่ไหมล่ะ งั้นเราต้องรอแป๊บหนึ่ง มาแล้วจ้าแทนแทนแทนออมสินหันษาสา
มีเหรอน่ารักจังเลยไหนดูไหมคะ
อ่าเราอะนะจะให้ลูกเนี่ยหยอดเงินใส่กระปุกนะ
อืม
แล้วหยอดเนี่ยเพื่อเก็บไปซื้อของเล่น ลูกเนี่ยก็รู้จักการมีเป้าหมายรู้จักอดทนรอว่ากว่าจะได้ของเล่นเนี่ยเขาต้องหยอดกระปุกทุกวัน
เจ๋งนะเนี่ยใช้ได้เลยค่ะคุณพ่อ อี เอฟ ถ้าเกิดว่าหยอดเงินเต็มเสร็จแล้วเนี่ยข้าวห่ออยากจะเอาเงินไปซื้ออะไรคะ
อ่าตั้งเป้าหมายเลยลูกเอาอะไร
ไปซื้อ พิซซ่านี่ไหม โอเค
โอ้
เป็นเป้าหมายของเขานะเลย
ย หยอดเลยดีกว่าอันนี้ก็ไปแอบเอาจากกระเป๋าแม่มา
มา มาตังตัง อ่ะอืม
เดี๋ยวว่างๆพ่อจะแอบเอาตังค์พ่อมาซ่อนให้กับกระปุกลูกอะ
ช่วงอุ่นไอรัก สนับสนุนโดยนมแพะดีจีสาม Advance ช่วงอุ่นไอรักวันนี้เรายังอยู่กันที่ DreamWorks เช่นเคยค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่บริเวณ Animal Farm ที่รวบรวมสัตว์ที่เป็นมิตรกับเด็กๆไว้มากมาย ทั้งนก ม้าแคระ แกะ และแพะค่ะ ซึ่งก่อนที่จะไปพบกับ Kids Mission ในวันนี้ เราไปพบกับน้องๆกันก่อนเลยค่ะ สำหรับ mission ในวันนี้ก็คือ ต่อจิ๊กซอว์พี่แพะมหัศจรรย์สำหรับกติกาในเกมนี้ก็คือทีมงานจะตัดรูปแพะออกเป็นสามส่วน และนำส่วนต่างๆไปแปะไว้ในบริเวณ Animal Farm ระหว่างที่เด็กๆทั้งหกคนกำลังให้อาหารแพะก็ต้องสังเกตไปด้วย ทีมไหนที่สามารถหาส่วนต่างๆมาต่อได้ถูกต้อง ก็เป็นผู้ชนะค่ะ
น้ำแพ้จังเลย อร่อยครับ น้ำแพ้หอมจังเลยค่ะ หอมจังเลยครับ อร่อยไหมค่ะชโย
และตอนนี้น้องๆก็พร้อมกันแล้ว Let's go กิจกรรมนี้นอกจากจะฝึกการสังเกตและการทำงานเป็นทีมแล้ว ยังเป็นการปลูกฝังให้เด็กๆรักสัตว์อีกด้วยล่ะค่ะ และในที่สุดก็ได้ผู้ชนะแล้ว เย้ คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมพาลูกน้อยไปสวนสัตว์หรือเล่นกับสัตว์บ้างนะคะ เพื่อเสริมความอ่อนโยนให้กับเขาค่ะ การที่เด็กจะอารมณ์ดี เรื่องโภชนาการก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ คุณแม่ควรเสริมนมแพะที่มีระบบสร้างน้ำนมแบบอโพไคมีโปรตีนและไขมันที่ย่อยง่าย ช่วยให้ร่างกายดูดซึมไปใช้งานได้อย่างเต็มที่ เสริมสร้างร่างกายเจริญเติบโตอย่างสมวัย พร้อมเรียนรู้ในทุกวันด้วยนะคะ
เด็กจะเจริญเติบโตได้อย่างแข็งแรงสมวัยจำเป็นต้องดูแลให้เหมาะสมในทุกด้าน ซึ่งรวมทั้งทางด้านโภชนาการ ในปัจจุบันนมแพะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก เนื่องจากนมแพะมีโปรตีนที่ย่อยและดูดซึมง่าย มีไขมัน เอ็ม ซี ที Oil ซึ่งย่อยและดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ลูกมีน้ำหนักตัวดีพัฒนาการสมวัย นอกจากนี้นมแพะก็ยังมีโอเมก้า สาม หก และ เก้า สูง ซึ่งมีส่วนสำคัญช่วยในการพัฒนาสมองของลูกน้อยด้วยค่ะ
ช่วง ModernMom News
วันนี้เรามีภาพบรรยากาศงาน อาร์ แอล จี Symposium สองพันสิบห้า Executive Functions หรือ อี เอฟ ทักษะสมองเพื่อชีวิตที่สำเร็จมาฝากกันค่ะ ซึ่งจัดขึ้นโดยสถาบัน ไอ แอล จี ในกลุ่มบริษัท ไอ แอล จี ร่วมกับ ห้า องค์กรภาคีเครือข่าย ที่ร่วมกันผลักดันให้เรื่องทักษะสมองเป็นที่รู้จัก และนำไปใช้พัฒนาศักยภาพของสมองเด็กอย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กปฐมวัย ได้แก่ สถาบันชีววิทยาศาสตร์โมเลกุลมหาวิทยาลัยมหิดล สำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพหรือสสส สมาคมอนุบาลศึกษา อสมท และสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส
สถานการณ์ในเรื่องของยาเสพติด เราพบสถิติว่ามีเด็กที่มีอายุน้อยลงเนี่ยเข้ามาดังนั้นงานที่เราเข้าไปดูแลเราไม่ได้มุ่งไปที่เรื่องของเรื่องยาเสพติดโดยตรง แต่เรามุ่งที่จะไปพัฒนาทักษะทางสมองในเรื่องของการจัดการชีวิตของเขาในอนาคตครับ น่าจะได้ผลมากกว่า
สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ แอล จี ขีด อี เอฟ ดอท คอม ค่ะ
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้ว คุณผู้ชมท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือคำถามเกี่ยวกับการตั้งครรภ์และการเลี้ยงลูก ส่งมาที่ Facebook ModernMom ที วี หรือชมรายการย้อนหลังได้ที่ mommypedia dot com หรือ search คำว่ารายการ ModernMom ใน YouTube ก็เจอเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณโครงการบ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์นดีไลท์วงแหวนวัชรพลที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำค่ะ แล้วพบกันใหม่กับรายการ ModernMom เข้าใจเข้าถึงทันยุคสมัยเรื่องคุณแม่ตั้งครรภ์และการเลี้ยงลูก เสาร์หน้าเราไม่มีนะคะ พบกันเสาร์แรกของเดือนตุลาคม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ